โอ้อัปเดตอาการของเด็กๆตอนเช้านี้นะผม ยังไงบ้างแล้วลูกมาเร็ว ไหนไปไหนแล้วอ๋อ <laughs> ออกมาทั้งสองตัวเลย มาให้ เอฟ ซี ดูก่อนเร็ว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 โอ้ยโนริครับแจ่มใสเหมือนเดิมแล้วผ่านมาสองวันนะครับดูซาซิมิยิ่งแจ่มใสเอาอีกแล้วแม่ปั้น แม่ปั้นอัดคลิปทีไรทำไมต้องเป็นอย่างนี้ลูก ให้คุยกับตัวเองอยากให้ตัวเองออกกล้องอยากให้ เอฟ ซี เห็นแต่ตัวเองเหรอเออเอ้ยมับนี่อุ้ยพอแล้วพอแล้วปากตาเปียกหมดแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โนริโนริมานี่เร็ว อ่า อะไรคุยกับโนริก่อน ไม่ให้คุยไม่คุยกับข้าวปั้นไข่ต้มก็ไปไปเล่นกับไข่ต้มก่อน ฮะมานี่เร็วมานี่เร็วเออแจ่มใสนะดูตาเขาดูตาเขาเป็นแจ่มใสนะครับเช้านี้ เห็นนะฮะหา อันนี้โอชิเอ๊ะไม่เอาไม่เอาไม่อุ้ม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 แหมยังซีนลูกตลอดเลยนะเรา ลักกี้ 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 อันนี้ดูลักกี้ลักกี้ ลักกี้ ดูเขินได้ชื่อใหม่แล้วทำเขินนะลักกี้ แหมแล้วลักกี้ลักกี้อันนี้แล้วลักกี้คือลักกี้ขี้จ่อยลักกี้ขี้จ่อยไปแล้วดู เหมือนไม่เคยวิ่งอะทุกคนดู <laughs> ดูทุกคน ตอนนี้น้องลักกี้นะครับผมหรือว่าน้องซาชิมินั่นเองนะครับเปลี่ยนชื่อมาเป็นลักกี้แล้วนะครับถ้าทุกคนได้ ดูคลิปเมื่อคืนนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนจาก ซาชิมินะครับผมมาเป็นน้องลักกี้นะครับเพราะว่าน้องลักกี้มาเยอะสุดนะครับ ดูน้องล่าเริงนะครับได้รับยาได้อะไรแล้วล่าล่าเริงมากครับได้เล่นกับเพื่อนได้วิ่งนะฮะ วิ่งเล่น ตามธรรมชาตินะครับแต่ อย่างที่เห็นครับขนครับผม นี่ ขนบ้านนี้จะเหลืองนะครับเพราะว่า วิ่งเล่นทั้งน้ำทั้งตม ทั้ง อะไรนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ลาดปูนทั้งหมดเลยนั่นเอง แต่น้องก็เล่นกับธรรมชาติได้ฮะ กัดนู่นกัดนี่ หาอะไรเหรอลูกเร็ว ขนนี่เหลืองเลยนะฮะแต่ละตัว ไม่ได้อาบน้ำให้ไปแล้ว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  โนริวิ่งแล้วครับผมโนริเริ่มกลับมาล่าเริงเหมือนเดิมแล้วนะฮะนี่โนริกับ โอชินะครับวิ่งไปนี่ นี่โอชิ โอชินี่โนริดูวิ่งแล้วครับผมกลับมาล่าเริงแล้วครับกินยาไปแค่สองวันนะฮะ หายแล้วนะชาบูชาบูก็เริ่มนั่นแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยไปไหนอะ ฮะ มาเร็ว ไม่ไป เออเออโอ้โหสามตัวชนโอ้โหเจ็บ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  ดูหน่อยดิลูก เร็ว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 มาเล่นกับเขาเร็ว ลักกี้ นี่ลักกี้ก็ อ๋อจะลงน้ำแล้วทุกคนอู้ดูบ้านผมจะสะอาดได้ไงครับ เล่นน้ำทุกวัน แล้วเอาตีนไปแช่ก็ได้เปิดน้ำใส่ใหม่นะลูก เอาเล่นเหนื่อยแล้วก็มาแช่เปิดน้ำใหม่ อืมอืมอืม เอาเอา เอาเล่นซะจะได้เปิดน้ำใส่ใหม่ลูก เหนื่อยเหนื่อยแต่ละตัวอยากลงดูเอาตีนลงเอาเอาตีนลงแล้วก็กินเอาเอาเอาเต็มที่นี่แหละสกปรกเดี๋ยวก็เป็นโรคอีก ดูลักกี้เล่น พร้อมพอ อย่าเล่นกับไอ้ลักกี้แรงนะลูกเดี๋ยวลักกี้ไอ้กระดูกหักเลยนะ เดี๋ยว หนีบบางมากเลย โอ้ยชาบูชาบูเริ่มตุ้ยขึ้นแล้วเด้อครับ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักดูว่าแต่ละตัวน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ อันนี้ปล่อยเด็กๆเล่นกันก่อนอ่าเล่นน้ำมาแล้วก็มานี่แหละโดนดินนะครับผมขนก็แดงจะได้อาบน้ำเป่าอีกอู้ แต่ละวันโอ้โห ดูชุบโคลนชุบดินแล้วครับลักกี้ ลักกี้อย่าลุมน้อง ถอยเลยถอยเลยอย่าลุมน้อง อย่าลุมน้องน้อง <laughs> เดี๋ยวก็ได้ไปไอ้นั่นอีกละ อาบน้ำล้างตัว ปอกขน เอาเล่นกันเต็มที่กันลูก เอ้ยเปื้อนหมดเลยเอ้ยอย่างนี้แล้วมาแดงไปแล้วมันไปชุบน้ำมาแล้วก็มาเอาตม มาเอาดิน ท่าน สนโลกเลยเราเนี่ย ลักกี้ชื่นใจ เหนื่อยไหม ฮะพอยัง ฮะพอแล้วจะเปิดพัดลมให้ มาเร็วอยู่พัดลม สบายไหมแม่ปั้น ไม่เปื้อนแต่แม่ปั้นนี่แหละแม่ปั้นรู้จักความเนอะ เนอะ รู้ตำแหน่งมากนะครับวิ่งเล่นจะจัดแล้วก็กินน้ำ พักผ่อน อ้าวหลาพัดลมให้หายเหนื่อยให้หายเหนื่อยแล้วจะเช็ดตัวให้โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะครับสำหรับอาการน้องๆก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับกินยาแล้วก็ร่าเริงครับเล่นตามปกติแล้วนะครับ ไม่เหงาแล้วใช่ไหมโนริฮะ
มาเหงาแล้วโอ้ยกินยาฉีดยาเจ็บตูดเยอะ
ทุก ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงเด็กๆบ้านนี้นะครับ